ม้านิลมังกร พาหนะคู่ใจของสุดสาครนะคะ เป็นสัตว์ที่มีลักษณะคล้ายมังกรผสมกับม้า อันนี้เป็นตามจินตนาการของครูนะคะ ก็ในซอกข้างๆหน้าของนางผีเสื้อสมุทรเนี่ยมีพื้นที่ว่างอยู่นิดนึงครูก็มาวาดให้ เผื่อว่าน้องๆจะนำไปเป็นไอเดียในการปรับใช้นะคะ เวลาที่อยากจะวาดเนี่ย เพราะว่าเรื่องนี้ของสุนทรภู่เนี่ย เรื่องพระอภัยมณีเนี่ยได้รับความสนใจอย่างมากนะคะ ก้อยก็มาวาดให้ดู เพื่อเป็นไอเดียให้น้องๆนะคะ สามารถนำไปใช้ได้เลย ตอนนี้ก็อยู่ในขั้นตอนของการตัดเส้นอยู่ เดี๋ยว กดตามไว้นะ จะมีการลงสีให้ด้วยนะคะ เขี้ยวเป็นเพชร เกล็ดเป็นนิล ลิ้นเป็นปาน ถึงเอาขวานฟันฟาดไม่ขาดรอน หมายถึงว่า เป็น สิ่งมีชีวิตที่แข็งแรงมากนะคะ สุดสาครก็รักมาก แล้วก็รักสุดสาครมากด้วย ในเรื่องเนี่ยจัดว่าเป็นสัตว์หายากแล้วก็มีฤทธิ์มากนะคะ ชีเปลือยก็เลยอยากได้